นี่ครับเป็นน้ำหมดเลย โอเค ทุกคนครับ ตอนนี้คือหลังจากที่ผมเอาออกเสร็จนะ นี่ผมจะทุบแบบนี้ครับ เนี่ยดูครับ อันนี้คือใบตองนะ ใบตองเล็กๆนะครับ ใบตองเล็กๆแบบประมาณนี้ ครับผมจะลองไว้ข้างล่างนะครับ ลองไว้ เดี๋ยวนี้ครับจะรอแบบข้างๆแบบนี้ครับ นี่น้ำเดี๋ยวจะซึมเข้ามาเองนะครับ เนี่ยเริ่มเริ่มมีแล้วเห็นไหม เห็นไหมครับ เริ่มมีน้ำนิดหน่อยครับ รอประมาณสักห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าน้ำกล้วยจะออกมาเยอะขนาดไหนนะ โอเค นี่ครับทุกคนหลังจากห้านาทีทุกคนมาดูครับน้ำซึมออกได้ประมาณนี้นะ นี่ครับผมแล้วก็ผมจะใช้นี้นะครับ ใส่เข้าไปดูดเลย เรียบร้อยครับ อันนี้ถ้าเรากินเสร็จรออีกสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเดี๋ยวก็จะมีอีกนะครับน้ำ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำอะไรเดี๋ยวอย่าลืมติดตามต่อนะครับ โอเค บ๊ายบาย